สวัสดีครับ เตย Youtube พาเที่ยวชม เตยอินชัวรันส์พาเที่ยวชม เย็นวัน อังคารที่ 5 มีนา 2567 พามาดูกลุ่มเต้นของ แอโรบิกของพี่ๆในหมู่บ้านนะครับวันนี้ก็กลุ่มเต้นแอโรบิกนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเนี่ยกลุ่มคปภ. ขอเชิญผู้สนใจทุกวัยเสริมสร้างสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยแอโรบิกนะฮะ มีวันจันทร์อังคารพุธเวลา 17:30 ก็จะมีจำนวนพี่ๆเขามาเต้น อยู่ตามนี้นะครับ โอ้โห ให้ดูตรง ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ที่ช่องเตย Youtube พาเที่ยวชม ครับ อันนี้ก็คือ ที่ลานออกกำลังกายสวนสาธารณะประจำหมู่บ้านพฤกษา4นะครับ ก็จะมีจำนวนพี่ๆเข้ามานะครับ ในลานสวนสาธารณะก็จะมี สถานที่ลู่ ออกกำลังกายฝั่งโน้นก็จะเป็นในส่วนของบาสแล้วก็จะเป็น ในส่วนของ ออกกำลังกาย ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ทางศาล พระพรหมนะฮะทางศาลพระพรหมก็จะมี คาถาบูชาพระพรหมจะซูมให้ดูไว้เป็นคาถานะครับก็คือตั้งนะโม3จบ แล้วก็พูดตามพรหมาจิตตังปิยังมะมะนาชาลีตินะมะพัทะ นะมะ อะอุเปกะอุตะปิโยภมมานะมุตตมังปิโยนาคะสุปันนาตัง ปิเนสริยังนะโมมิหัง ครับอันนี้ก็เป็นคาถาบูชาพระพรหมนะฮะ ประจำหมู่บ้านเรานะฮะประจำหมู่บ้านพฤกษา4นะครับ แต่พอมาฝั่งทางนี้ <coughs> มาฝั่งทางนี้ก็จะมีในส่วนของ จำนวนน้องๆเด็กๆมาออกกำลังกายนะครับผม ออกกำลังกายเด็กๆออกกำลังกายแล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะมีในส่วนของ ที่ออกกำลังกาย ประจำหมู่บ้านซึ่ง ขอบคุณทางหน่วยงาน ยกอบต.ที่เอามา ให้ทางหมู่บ้าน เพื่อในการออกกำลังกายนะครับผม ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ตรงอาคารเขียวนะฮะก็จะมีในส่วนออกกำลังกายตรงนี้ก็จะมีในส่วนของโล่เดินออกกำลังกายนะฮะ โล่เดินออกกำลังกายก็จะเป็นสถานที่ ออกกำลังกาย ของประจำหมู่บ้านพฤกษานะครับ ด้านหลังตรงนี้เป็นอาคารเขียว ก็ถือว่าดีฮะในหมู่บ้านก็จะมีสถานที่เพื่อให้ออกกำลังกายนะ อันนี้พาดูตรงนี้ <coughs> อันนี้จะเป็นตัวในส่วนของ โซนด้านหลัง ครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีลู่เดินออกกำลังกายฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโครงการก่อสร้าง ของทางอบต.มหาสวัสดิ์นะครับผมอันนี้ก็เป็นหมู่สร้าง บริเวณหมู่บ้านพฤกษา4หมู่4นะฮะหมู่4ครับ ก็อันนี้เป็นโครงการแล้วก็นี่จะเป็นลู่ วิ่ง ลู่เดินออกกำลังกายก็คือรอบสวนสาธารณะนั่นฮะ รอบสวนสาธารณะประจำหมู่บ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ออกกำลังกายที่ทางหน่วยงานอบต.เอามาติดตั้งให้สำหรับน้องๆเด็กๆในหมู่บ้านเราได้ออกกำลังกายนะฮะก็ถือว่าดีโอเคแล้วฝั่งโน้น ก็จะเห็นซูมดูแล้วเพียงพี่ๆก็ออกกำลังกายอยู่ แล้วนี่ก็จะเป็นทางกลุ่มพี่ๆก็เดิน เพื่อสุขภาพออกกำลังกายกันยามเย็นนะฮะกลุ่มทางพี่ปูพี่อาลีนะครับ ก็เดินกันอยู่ทุกวันนะฮะเดินกันอยู่ทุกวัน ต้องขออนุญาตถ่ายเบื้องหลังของกลุ่มพี่ๆเรา แข็งแรงฮะกลุ่มนี้แข็งแรงโดยเฉพาะพี่อาลีนี่ ขาแข็งแรงมากเดิน พี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หนุ่มโอ้โหไปไม่ยอมชมอันนี้คือพี่หนุ่มขาวิ่งประจำหมู่บ้านขานุ่มประจำหมู่บ้านนะพี่หนุ่มนะฮะ ทางนี้มาฮะ อันนี้จะเป็น ลู่ทางเดินอันนี้ก็จะเป็นทาง เข้าเป็นซุ้มต้นไม้อันนี้ก็ดูสวยไงนะฮะแล้วตรงนี้เข้ามาอีกทีหนึ่งเนี่ยฮะ เดี๋ยวให้ดูป้าย ป้ายนี้ก็จะเป็นป้ายโครงการก่อสร้างของทางตำบลมหาสวัสดิ์ ที่เป็นป้ายบอก ความยาวของทางเดินรอบสวนสาธารณะก็251 เมตรนะฮะ หนาเฉลี่ย 0.05 เมตรนะฮะกว้างประมาณ 1.55 เมตรนะฮะ อันนี้ก็คือสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณ251 เมตรที่เดินรอบสนามนี่นะฮะที่เดินรอบสนามนี่นะ เดินรอบสนามตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ เทนนิสบาส ก็จะมีทางน้องๆเด็กๆเข้ามาเล่นนะฮะออกกำลังกาย เนี่ยให้ดูรูป ที่เดินรอบนะฮะ เดี๋ยวพาเดินดู ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสนามบาสนะฮะสนามบาสก็ถือว่าดีฮะ ทำให้ทั้งน้องเยาวชนได้มาออกกำลังกายนะฮะ ออกกำลังกายนะฮะเนี่ยเป็นดู พาเดินรอบอันนี้เป็นหอกระจายข่าว อันนี้เป็นหอกระจายข่าวนะฮะ ก็หอกระจายข่าวนี้ก็คือของนายกท่านก่อนได้ ก่อสร้างไว้นะฮะเนี่ยฮะ นี่เป็นทางเดินรอบ เนี่ยฮะเป็นสนามบาสให้ดู สนามบาสมา ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสนามโกลฟุตบอล ซึ่งทางเจลีน่า ร้านขายเครื่องเขียนนะฮะ ท่านได้ทำมาให้ เพื่อให้ทางอันนี้ได้เดินออกกำลังกาย เนี่ยฮะที่ออกกำลังกาย เดี๋ยวซูมให้ดูไปข้างหน้าโน่นฮะทางพี่ปูกับพี่อาลีก็เดินอยู่ ครับอันนี้ให้ดู โดยรอบแทนให้ดูสภาพบรรยากาศของทางสวนสาธารณะโดยรอบนะครับ ก็ประมาณ250 เมตรก็คือเดี๋ยวทางผู้รายงานก็พาเดินชมดู ก่อนนะฮะ นี่ฮะ ก็คือตามสถานที่ ก็เหมาะสำหรับเดินออกกำลังกายนะทั้ง ตอนเช้าตอนเย็นก็เดินออกกำลังกายได้ พี่ก็กำลังเต้นกันอยู่ ออกกำลังกาย อันนี้คือหลังอาคารเขียวนะฮะอันนี้หลังอาคารเขียว ก็เดินรอบ ตรงนี้เป็นหลังอาคารเขียวความยาว251 เมตร5 รอบก็ น่าจะได้5 รอบ 6 รอบ 2-3 กิโลนะได้ เป็นที่เดินออกกำลังกาย ครับ ก็เดี๋ยวพาดูที่น้องๆเด็กๆออกกำลังกาย ตอนนี้ก็จะเป็นที่ให้เด็กๆมาออกกำลังกายได้มีน้องๆเห็นไหม ลูกๆหลานๆที่ในหมู่บ้านก็พากันมาเล่นนะฮะ นี่เป็นที่ออกกำลังกายของเด็กๆตอนนี้เป็นตัวในส่วนของชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าน้องๆก็มาเล่นกันสนุกสนานเขาแหละ <laughs> ทางโน้นก็ มีเล่นเหมือนกันนะครับ นักเต้นเราหมดละนักเต้นเราเห็นไหม ตอนนี้ก็จะมาทางกลุ่มเต้นละนะครับตรงนี้ ตอนนี้ก็วันนี้ก็จำนวนสมาชิกที่มาเต้นก็ น้อยลงนะครับ นะก็แรกๆก็จะเยอะอยู่ตอนนี้ก็น้อยลงแล้ว ก็ให้ดูสภาพของ โดยรอบ <laughs> อันนี้พักแล้วพักเหนื่อยแล้วพี่เราพักเหนื่อยแล้ว <laughs> พี่พักเหนื่อยแล้ว ครับเนี่ยฮะก็จะมีตรงนี้ก็ขาดสมาชิกไปหลายท่านนะเนี่ย ขาดสมาชิกไปหลายท่านอยู่ปกติสมาชิกจะเยอะกว่านี้นะฮะ ซ้อมซ้อมซ้อม ครับก็จะตามทางนี้แหละครับเนี่ยฮะ ว่างๆมีเวลาก็มานะครับเพราะว่ากลุ่มเต้นแอโรบิกเรา ก็จะมีเนี่ยให้ป้ายดูนะฮะให้ป้ายดู ก็จะมีจันทร์อังคารพุธเวลา 17:30 ถึง 18:30 นี่ฮะให้ดูแผนใกล้ๆ ให้ดูไปก่อนนะครับมีเวลาก็มาร่วมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ
รัก รัก ไปเลย
นี่ด้านหน้าเรา ครับ แหมครัวลุงเราธรรมดา ครับ ครับ ครับก็จะมีสถานที่เล่นออกกำลังกายรอบประจำหมู่บ้านนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ พระพรหมนะครับก็ เดี๋ยว คลิป EP นี้เตย Youtube พาเที่ยวชมเตยอินชัวรันส์พาเที่ยวชม ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำและก็นำคลิปใหม่ๆ มาลง ให้ชมในครั้งต่อๆไปไว้ด้วยนะครับที่ช่องเตย Youtube พาเที่ยวชม เตยอินชัวรันส์พาเที่ยวชมนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลิป การออกกำลังกายการเดิน นะฮะการเต้นแอโรบิกแล้วก็ในส่วนของสนามบาสนะทางโน้นสนามบาสแล้วก็มีตู้เทนนิสอันนี้คือจะเป็นสนามรอบประจำหมู่บ้านสวนสาธารณะ พฤกษา4อันนี้อยู่ในตำบลของ มหาสวัสดิ์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมนะฮะอันนี้อยู่ในตำบลมหาสวัสดิ์ อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเรา ครับ ตอนเย็นๆก็บรรยากาศก็จะดูโอเคอยู่ ครับก็ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ว่ากลางวันก็จะร้อน แต่ว่าอันนี้ก็จะนิดนึงนะครับ ครับอันนี้ที่เขาก็เต้นอยู่ ยังไงผู้รายงานขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ นะครับ มีโอกาสก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่องเตย YouTube พาเที่ยวชม ขอบคุณนะครับผมอันนี้ทางพี่ปูเราเดี๋ยวขอถ่ายทางพี่ปูกับพี่อาลี ทางพี่ปูกับพี่อาลีเรา อันนี้นะครับผมมาแล้วครับ ขอบคุณมากครับพี่ปูกับพี่อาลีเราขาเดินประจำมาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ